มองลิบลิ่วแถวทิวคณา
ขอบคุณพี่น้ำอิงพี่นั
ใกล้ค่ำยังสนธยา
ทนาอะไรสักอย่างเมื่อกี้แบบ
หมู่เจ้านา ก็เล
ๆพี่หิญิง
กจากงาน
พี่ร่มสีเทา
คุณพ่อเดินหน้า เราพา กันเดินกลับบ้าน ท้ายสุด นั่นคือแฟนฉัน
ขอดูคนร้อง คนร้องเขาไม่โชว์หน้าครับ
เมื่อตอนนั้น
คนร้องไม่โชว์หน้าครับผม
รักมัน
คนร้องไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
จะเกิ น
นะ ไม่เห็นคนร้องนะคนร้องน่าจะอยู่
เราเดินเคียงคู่ สุขสันต์
ไม่เห็นคนร้องนะครับ
อยู่
คือ
อย่างนี
มาฟังทุก้วันแต่ว่าไม่เคยเห็นคนร้องเลย
ทุกวัน เธอกับฉัน
<laughs> ไม่รู้คนร้องอยู่ตรงไหน
รักกันหวานชื่
อ๋อนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เห็นแล้วนี่
น
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เป็นบางโอกาส
นี่ นี่ครับผม
เรา
เสื้อดำนี่นะครับผม
นัดพบกัน กลางคืน
เสื้อดำที่อยู่ในช่องตรงกลางนี่ครับ
ว่ารักจะไม
เสียง่ดีมากเลย
เป็นอื่น
หาไม่เจอนะครับ
จะยังจะยืน
เดี๋ยวกล้องนี้ซูมนิดนึง
ไม่จากไม่จร แต่พอไม่นานเธอจากบ้านเกิดเมืองเรา
พี่บีบีขอบคุณครับ
ทุ่งนาดูช่างเงียบเหงา
พี่นัทนานะครับผม
จากบ้านเรา เข้าพระนค
เห็นนักร้องแล้วนะแต่ว่าเห็นแค่ข้างๆ
ร
ข้างหน้ามองไม่เห็น
ลืมเสียแล้
เดี๋ยวไปดูด้านหน้า
วน้องแก้วเคยรักมาก่อน มัน
นักร้องนั่งหลังไงเลยไม่เห็นอ๋อนี่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เห็นอยู่ นี่นักร้องนะครับ โอ้อยู่มุมแอบมากเลยนะมองไม่เห็นเลย เสียงเพราะมากเลยครับ เพื่อส่งดวงวิญญาณคุณครูและ เด็กๆนะครับผมขึ้นสวงสวรรค์นะครับ
จะรอจนกว่า เธอนั้น จะมา
ทุกท่านแปะหัวใจสีส้มใส่หัวพี่เขาหน่อย มันไม่ขึ้น ตอนนี้ สองทุ่มครึ่ง แล้วเหรอเร็วมากเลย แป๊บเดียว ขอบคุณพี่แตงโมครับผมพี่เบนซ์ดอกกุหลาบคนละดอกนะครับผมขอบคุณครับ พี่หญิงนี่มีอะไรยาวๆพี่มดแดงนะครับ พี่ล่มสีเทารัวๆอีกแล้วขอบพระคุณครับ อ้าวยังไม่จบนะเนี่ย มีต่อ รู้สึกว่าจะมีผมคนเดียวมาถ่ายตรงนี้ด้วย พี่เล็กพี่เล็กรัวๆขอบพระคุณครับพี่เล็ก พี่ร่มสีเทานะครับผมขอบพระคุณครับ พี่อมรพี่บิ๊ก ตอนนี้คนกำลังมานะครับ คนก็ทยอยมาออกมาเรื่อยๆนะครับผม เราอยู่ทางบ้านก็ไว้อะไรอยู่ทางบ้านได้พี่นัทนานะครับผมรัวๆมาเหมือนกันนะครับขอบพระคุณครับสำหรับดอกไม้ดอกกุหลาบนะครับ วันนี้ก็วันที่5เนาะ6 7 8เหลืออีก3วันเท่านั้นนะครับวันที่8ตรงกับวันอังคารเป็นวันที่ พิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับผมก็คือวันเผานั่นเองหรือวันชาปนกิจ นะครับ วันอังคาร ที่8นะครับผม ก็ฝากทุกท่านติดตามกันจนถึงวันสุดท้ายเลยนะครับ ร่วมส่งดวงวิญญาณทั้ง23ดวงขึ้นสวงสวรรค์นะครับ ต้องบอกว่านักเรียน เด็กๆเนี่ยนะครับผมเด็กอย่างเช่นน้องปูอัดเนี่ยนะครับผมก็เป็นเด็กที่เป็นเด็กผู้กล้านะครับผมเข้าไปช่วยเพื่อนนะครับจน เสียชีวิตนะครับผมส่วนคุณครูก็ดูแลเด็กๆนะครับจนอ้อมกอดสุดท้ายนะครับทุกท่านจนเสียชีวิตเช่นกันนะครับ นะครับ เพราะว่าไม่สามารถนำพาเด็กออกมาจากรถได้จึงแบบ ปกป้องเด็กๆด้วยชีวิตนะครับผม ถ้าเกิดว่าผมมองว่าถ้าคุณครูเนี่ยจะหนีออกมาจากรถเลยเนี่ยก็มาได้นะผมว่าเพราะว่าเป็นผู้ใหญ่มีความสามารถที่จะหนีออกมาแต่ก็เลือกที่จะไม่หนี เลือกที่จะปกป้องเด็กๆนะครับผมก็นับถือน้ำใจคุณครูนะครับขอให้ ไปอยู่บนสวงสวรรค์นะครับผม อันนี้ผมวิเคราะห์สถานการณ์ให้ทุกท่านได้ฟังนะ จริงๆขอบคุณร่วมใจจากพี่นานานะครับผมขอบคุณครับ ตอนนี้เหลือ39นาทีนะครับ ดอกกุหลาบมาแล้วเหลือหัวใจ หนึ่งดวงครับผม หัวใจสีชมพูนี่นะครับชมพูแดงนี่นะครับผม นะ quest นี้ก็จะเต็มพอดีนะครับผม เหลืออยู่ชิ้นเดียว ขอบคุณหัวใจสีส้มขอบคุณพี่หญิงนะครับผมพี่หญิงมีเขี้ยวนะครับขอบคุณมากครับผม เต็มพอดีนะครับผมขอบพระคุณครับ นะครับ ขอบพระคุณครับผม นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ บรรลุเป้าหมายไลฟ์สดนะครับผมโอ้โห นะครับ เมื่อวานก็บรรลุได้ประมาณเมื่อวานก็ประมาณนี้แหละแล้วครับทุกท่านบรรลุนะดึกๆประมาณ 3 ทุ่มของเมื่อวานนะ นี่นะครับขอบคุณพวงมาลัยนะครับพี่นัทนาพี่ดอกไม้สีแดง เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปดูด้านในอุ้ยทำไมมันช็อตมือ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านในบ้างว่าตอนนี้ นะพี่น้องประชาชนที่มาร่วมกัน ไว้อะไรนะครับผมเหลือกันเยอะอยู่หรือเปล่า ก็ถือว่าเบาบางลงนะตอนนี้ ก็ถือว่าเบาบางลงมาแล้วนะครับเหลือกันน้อยแล้ว นะ เหลือกันน้อยแล้วนะครับผมเหลือกันไม่เยอะนะครับ นี่ นะครับเหลือกันไม่เยอะแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับผม โอ้โหทุกท่าน อยากรู้ไหมว่าผมสุดสู้แค่ไหนทุกท่านดูกล้องผมสิ กี่เครื่องเดี๋ยวให้ดูนะ เดี๋ยวถอดเครื่องนี้ให้ดู นี่ดูสิทุกท่านดู นี่ ขากล้องใหญ่นะครับผม power bank ด้วย บอกเลยว่าหลายกิโลเหมือนกันนะ หลายกิโลเหมือนกันนะครับผม ไลฟ์ แล้วก็บันทึกคลิปนะครับไลฟ์สด3เครื่องบันทึกคลิป1เครื่องเป็น4เครื่องนะครับ ทุกท่าน หนักมากนะผมว่าหลายกิโลนะนี่ผมเดินรอบโรงเรียนเนี่ยทุกท่านคิดดูอ่ะเนี่ย ผมเดินรอบโรงเรียนเนี่ยทุกท่านคิดดูดิมี power bank ด้วย power bank 30,000 ความจุ30,000นะครับ เนี่ยให้ทุกท่านได้เห็นนะ ว่ามันสุดๆนะครับผม เพื่อให้พี่น้องประชาชนนี่ได้เห็นกันทั่วโลกก็ว่าได้ นะครับ ให้ได้เห็นกันทั่วโลกเลยนะ นะครับทุกช่องทางอีกเครื่องนึงอยู่กับแฟนผม <laughs> เป็น แอปฟ้าบ้านฟ้านะครับผม อันนั้นก็ไลฟ์สดอยู่เหมือนกัน นะครับ เก็บทุกบรรยากาศครับทุกท่านเก็บความทุกความทรงจำนะครับผม เพื่อไว้เตือนใจนะครับผม ไว้เป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์ให้กับพี่น้องประชาชนที่ใช้รถบนถนน นะครับโดยเฉพาะรถบัสนะครับผมรถบัสรถนำส่งผู้โดยสารเนี่ยนะครับก็ต้อง ดูแลรถอย่างดีนะครับผมเช็คสภาพนะครับอย่างดี นะครับ แล้วก็ซ่อมรถให้มัน แบบปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือการนำเสนอข่าวเนี่ยคือเพื่อให้ข้อคิดให้สติกับพี่น้องประชาชนนะครับ นะครับ นี่ทุกท่าน ตรงนี้เย็นนิดนึงนะฮะ อุ้ยภาพเบลอ ผมขอนั่งนะครับท่านนะตรงนี้นะ ขออนุญาตนั่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหาที่นั่งก่อน เพราะว่าผมก็เริ่มไม่ไหวแล้ว <laughs> นะครับ ขอหาที่นั่งก่อน มุมนี้สะดวก นะครับมุมนี้สะดวกคนน้อยถ่ายด้านหลังนะครับผม นะให้ทุกท่านพักบ้างนะ ให้พี่น้องประชาชนได้พักกันบ้าง <laughs> นะครับผม ให้ ทุกท่านอยู่ทางบ้านได้พัก พักการเดินนะฮะเดี๋ยวเหนื่อยนะครับผม